8นะครับ 12.8 ตัวนี้คือมันยังไม่ เชื่อมต่อกับตัวแผงนะครับ ตัวนี้มันชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จแล้ว ซึ่งคอนเวอร์เตอร์ของเราทำงานสายนี้นะครับ ผมจะต่อกับพัดลม แล้วดูว่าพัดลมมันทำงานไหมนะครับ นี่คือบวก สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ ช่องของเราจะมารีวิวไอ้ ตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ ตัวคอนเวอร์เตอร์สำหรับแผงอะมอฟัสนะครับ1แผง2แผง3แผงนะครับ สามารถ ต่อขนานแล้วเอาเข้ากับคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบต1ลูกให้ดู แล้วก็ พร้อมกับเปิดพัดลมไปด้วยนะครับ เนี่ย เพราะว่าตัวคอนเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ไฟเข้า 70 โวลต์นะครับ แล้วตัวคอนเวอร์เตอร์ของเรานะครับ จะแบ่งออกชุดการทำงานออกเป็น2ชุดนะครับ ตัวนี้ PV บวก PV ลบนะครับ P อันนี้คือ ไฟเข้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ คือไฟ 12 ตัวนี้ก็ไฟ 12 นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปชาร์จแบต หรือว่าเอาไป DIY อะไรต่างๆ นานาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับก็เอาสายไฟนะครับ สายไฟที่มาจากแผงนะครับ สายไฟที่มาจากแผงต่อเข้าไปเลย ตัวนี้จะเป็น PV ลบนะครับ PV ลบก็คือสายลบของแผงนะครับ แผงผมต่อไว้แล้วนะครับ ตัวนี้คือบวกนะครับ เห็นไหมเอ่ย อย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ชม ส่วนตัวนี้เป็น control charge นะครับ control charge แล้วเราจะชาร์จแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ลูกนี้ คือแบตลูกนี้คือแบต UPS นะครับ UPS หรือว่าเครื่องสำรองไฟเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปกติตัวนี้ใช้พัดลมด้วยนะครับ ปกติ เครื่องคอนเวอร์เตอร์จะมีพัดลมให้นะครับ มีพัดลมแถมให้ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตั้งพัดลมด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คือผมจะใช้เวลาไม่นานก็คือจะไม่ติดตั้งนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ก็ สาย control charge นะครับ สาย control charge เราก็ต่อเข้ากับ L 2ลบนะครับ ก็คือสายลบของ control charge เนี่ย สาย control charge มันจะมี2สายแบบนี้นะครับ นี่คือ control charge นะครับ ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่จากโซลาร์เซลล์มานะครับ นี่จากแผง อันนี้จากแบตนะครับ ต่อจากแบต ตอนนี้คือผมจะต่อ control charge บวกลบเข้าก่อนนะครับ บวกก็คือ L 2บวกนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่เคยเห็นผมรีวิวนะครับ ก็ สามารถกด ติดตามแล้วก็ดูคลิปเก่าๆได้นะครับ เพราะว่าผมรีวิวเยอะมาก สำหรับการทำงานของตัวคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ L 2บวกกับ L 2ลบนะครับ ก็คือมา charger นะครับ แล้วทีนี้ L1 บวกกับ L1 ลบนะครับ L1 บวกกับ L1 ลบ ผมจะต่อไปพัดลมนะครับ พัดลม 12 โวลต์นะครับ ก็คือตอนนี้เราจะชาร์จไปด้วย แล้วก็ เราจะ ทำงานพัดลมไปด้วยเลยนะครับ เป็นสองอย่าง เป็นสองระบบเลย ดูนะครับว่ามันจะได้ไหม จุกันซะละ อ้าว ต่อไปคือเราจะต้องคีบแบตกับตัว charger ก่อนนะครับ ตอนนี้แบตของเรามี กี่โวลต์นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู คือมันชาร์จเข้าจริงๆอยู่แล้ว ตอนนี้แบตของเรามีอยู่ 12.8 นะครับ 12.8 ตอนนี้คือมันยังไม่ เชื่อมต่อกับตัวแผงนะครับ เชื่อมต่อกับตัวแผง เราก็จะไปเชื่อมต่อกับตัวแผงนะครับ ทีนี้ สำหรับแผงผม วางอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวยกมาก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมกว้างนะครับ คือไม่มีการเสียบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้คือระบบที่มันจะชาร์จนะครับ ส่วนตัวนี้คือแผงนะครับ แผงโพลี อันนี้แผงโพลีอันนี้แผงอะมอฟัสนะครับ เห็นไหมครับสังเกตนะครับมันแตกหมดแล้ว แตกพังกระจายหมดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเพราะผมเองนะครับผม ขนไปขนมา ทีนี้นะครับทีนี้ ผมก็จะทำการชาร์จนะครับ ผมจะเสียบให้ดูนะครับเสียบให้ดูก่อน สายนี้จะเป็นสาย บวกนะครับสายบวก เสียบเข้าบวกเลย มีแดดพอดี ลบเสียบเข้าลบแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้มันชาร์จแล้วนะครับชาร์จแล้ว ซึ่งคอนเวอร์เตอร์ของเราทำงานถ้ามีพัดลมมันก็จะหมุนนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนอีกสายหนึ่งนะครับในอีกสายหนึ่งผมจะต่อกับพัดลมนะครับก็คือสายนี้นะครับ สายนี้นะครับผมจะต่อกับพัดลม แล้วดูว่าพัดลมมันทำงานไหมนะครับ นี่คือบวก นี่คือลบ ตอนนี้คือไม่มีแดด ดูว่าพัดลมมันทำงานไหมนะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ พัดลมทำงานนะครับหมุน แล้ว control ชาร์จก็ชาร์จไปในส่วนของ L2 บวก L2 ลบนะครับ เป็นมา control ชาร์จ แล้ว L1 บวก L1 ลบนะครับมาเป็นพัดลมนะครับ ฉะนั้นคอนเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ก็สามารถแยก การทำงานได้2อย่างนะครับ นี่ก็คือการรีวิวของคุณ สันติสุขนะครับสันติสุข เดี๋ยวผมก็จะส่งงานนะครับ ตอนนี้ให้ดูนะครับให้ดู ครึ้มไม่มีแดดนะครับไม่มีแดด ไม่มีแดดเลยนะครับ แต่พัดลมของเราก็ทำงานได้นะครับ อ้าว ก็ทดสอบให้ดูนะครับสำหรับ ตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ ตัวคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้สำหรับแผงอะมอฟัส 1 แผง 2 แผง 3 แผงนะครับ ส่วน ตัวนู้นนะครับสำหรับแผงโพลี1แผงนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้ 2 แผงก็ สามารถออเดอร์มาได้นะครับ ราคาก็โทรมาคุยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ